เมื่อวานนี้นะครับท่านอนุทินชาญวีรกูลครับรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยครับลงพื้นที่ที่อำนาจเจริญต่อเนื่องจากก่อนหน้านี้ครับที่ไปเบิ่งเรื่องของ การส่งเสริมเรื่องของ นโยบายต่างๆนะครับทั้งเรื่องของการแก้ไขปัญหายาเสพติดการที่จะส่งเสริมเรื่องของน้ำดื่มในพื้นที่เมื่อวานนี้ไปเบิ่งเรื่องของการส่งเสริมนะครับการเรียนรู้ของข้าราชการและหน่วยงานต่างๆในพื้นที่บอกว่าการเปิดหลักสูตรใหม่ระดับป.โทของมหาวิทยาลัยมหิดลในโครงการจัดตั้งของอำเภอ ของจังหวัดอำนาจเจริญเป็นอีกหนึ่งโครงการที่สำคัญเพื่อพัฒนาในพื้นที่ครับ ที่อาคารศูนย์การเรียนรู้ชุมชนและวิจัยด้านสิ่งแวดล้อมโครงการจัดตั้งวิทยาเขตอำนาจเจริญ มหาวิทยาลัยมหิดลครับอยู่ที่ตำบลสางนกท่าอำเภอเมืองอำนาจเจริญครับนายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเป็นประธานเปิดหลักสูตรระดับปริญญาโทวิทยาศาสตร์มหาบัณฑิตสาขาวิชาชุมชนสุขภาวะและความยั่งยืนซึ่งเป็นหลักสูตรปริญญาโทครับหลักสูตรแรกของมหาวิทยาลัยที่เปิดทำการสอน โดยกำหนดเปิดรับสมัครผู้ที่สนใจเข้าเรียนต่อตั้งแต่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนนี้เป็นต้นไป มีหัวหน้าส่วนราชการระดับกระทรวงมหาดไทยผู้บริหารของมหาวิทยาลัยมหิดล หัวหน้าส่วนราชการหน่วยงานภาครัฐและอาจารย์ภายในมหาวิทยาลัยเข้าร่วมเป็นสักขีพยานในการเปิดหลักสูตรในเทื่อนี้ จุดเด่นของหลักสูตรนี้ก็คือใช้เวลาเพียงเริ่มต้นนะครับหนึ่งปีการศึกษาก็สามารถจบการศึกษากันได้ จัดการเรียนการสอนโดยใส่ภาษาไทยตลอดหลักสูตรรับผู้เรียนทุกสาขาวิชา ผู้เรียนสามารถพัฒนาทักษะความรู้ด้านชุมชนสุขภาวะและการยกระดับความรู้เก่านะครับที่มีอยู่ในกลุ่มวิชาต่างๆบ่ว่าจะเป็นการจัดระบบสุขภาพชุมชนการพัฒนาเด็กน้อยและครอบครัวการพัฒนาสังคมและการจัดการเกษตรนำไปสู่การสร้างผู้นำแห่งการเปลี่ยนแปลงที่มีความรู้ด้านพหุวิทยาการสามารถทำความรู้นี้นะครับไปแก้ไขปัญหาชุมชนตามบริบทพื้นที่ที่ต้องการแก้ไขผ่านการประยุกต์ใส่เทคโนโลยีดิจิทัล ไปเอาปัญญาประดิษฐ์หรือ เอ ไอ เข้ามาซอยเหลือ ผู้เรียนก็สามารถเลือกแผนการเรียนได้ทั้งแบบวิทยานิพนธ์และแบบวิชาชีพการเรียนแบบออนไลน์หลายกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ และสามารถเข้าเรียนในชั้นเรียนได้ตามปกติ โดยนายอนุทินบอกว่าการที่มหาวิทยาลัยมหิดลที่มีมาตรฐานระดับโลกนี้นะครับเลือกจังหวัดอำนาจเจริญเป็นที่ตั้งของวิทยาเขตเป็นเรื่องที่ดีเป็นการจุดประกายด้านการศึกษาส่งผลให้การเจริญเติบโตในพื้นที่พัฒนาคุณภาพชีวิตเฮ็ดให้ภาคอีสานได้รับการต่อยอดจากความร่วมมือที่เป็นสิ่งที่สำคัญนั่นเองนะครับ หลังจากนั้นท่านรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยพร้อมคณะก็ไปเบิงบูธนิทรรศการของผลงานนักศึกษาและหลักสูตรที่เปิดการสอนในมหาวิทยาลัยพร้อมทั้งโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ทั้งนี้ก็มีการเบิงนิทรรศการผลงานวิจัยบริการชุมชน ที่เกี่ยวข้องกับการส่งเสริมอาชีพทอผ้าและการแปรรูปผ้าขอเอื้อสำหรับผู้ขาดแคลนทุนทรัพย์ผ้าขิดลายตะขอสลับเอื้อ ซึ่งเป็นโครงการที่สามารถสร้างโอกาสและสร้างรายได้ให้กับชาวบ้าน รวมทั้งต่อยอดไปสู่การจัดตั้งเป็นร้านฮักขอเอื้อ เพิ่มช่องทางการจำหน่ายสินค้าชุมชน ซึ่งเป็นผลงานที่ทางมหาวิทยาลัยนำอัตลักษณ์ของดีของเด่นในจังหวัด พัฒนาเพิ่มมูลค่าเกิดรายได้อย่างยั่งยืนครับ